มาต่อกันกับ Subspecies อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Coral Pukei-Pukei นั่นเอง
やるわね、相棒さん。
ตัวนี้ จำได้ว่าค่อนข้างโหดเลยนะครับ หน้าตาอาจจะเหมือนปุกกี้ปุกกี้ธรรมดาย้อมสีเฉยๆ แต่ว่าโจมตีแรงมาก แรงมากแบบแรงมากๆ นั้นเป็นตัวหนึ่งที่ประมาทไม่ได้เลย Water Resistant เท่าที่จะติดได้ดีกว่า คนที่เคยสู้กับตัวนี้จะรู้กันดีว่าพลังฉีดน้ำของมันไม่ธรรมดาเลย ฉะนั้นเรากันน้ำได้มากเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นนะครับ
これより水陽町調査を開始します。実地調査は5機団推薦組。記録は私が。調査班のみんなが先に痕跡を集めてくれたそうよ。
ครับผมจะเริ่มจากการ
シルベムシを追いましょう。
ตาม Scoutfly ไปแล้วก็ หาร่องรอยของ Coral Pukei-Pukei ก่อน ก็ตามชื่อเลยนะครับ Coral ก็อยู่ที่ Coral Highland นั่นเอง ไหน Scoutfly ไปทางไหน จิจิยักคุ ไม่ใช่ Coral Pukei-Pukei ทำไมเหมือนมีขึ้นมาแล้วบางส่วน สงสัยก่อนหน้านี้ตอนที่ผมมาวิ่งเล่นที่นี่เองอาจจะเก็บรอยเท้ามันบางส่วนไปแล้ว แต่ก็ยังไม่ขึ้นในแผนที่เนอะ งั้นก็ต้องตาม รอยไปก่อน มีแต่ของจิจิยาคุยาคุ เนี่ยมีของจิจิยาคุทั้งนั้นเลย อ่ะ คอรัล ชามอสจะยุ่ง ชามอสจะยุ่ง ไม่สู้ด้วย คอรัลมาหน่อย รอยเท้าทับกันแล้วหาไม่ค่อยเจอ อันนี้ของ อ๋อ ใช่ ครั้งแรกสู้กันตรงนี้นี่วะ ต้องมาดูคัตซีนตรงนี้ก่อน สูบน้ำอยู่ นี่ไง ตัวนี้เนี่ยเป็น subspecies ที่หน้าตาดูกระจอกกว่าเวอร์ชันปกติมาก เพราะเวอร์ชันปกติเนี่ยหางมันพ่นพิษไง แต่ตัวนี้พ่นแค่น้ำเปล่า แต่ในความเป็นจริงคือไอ้แค่น้ำเปล่าของมันเนี่ยโคตรแรงเลย
彼らが騒ぎ始めたのってレイギエナの異変と同じ理由なのかしら。
ที่พวกนี้วุ่นวายออกมานู่นนี่กันเกี่ยวข้องกับ ที่เลเกน่าบิน ไปที่ไอ้นั่นหรือเปล่า ก็ไม่รู้ อีบ้วนน้ำ อะไรหาง อุ๊ช หน้ายังเหลืองอยู่อยากจะโขกกำแพงอีกสักรอบหนึ่ง ได้ไหม กินดอกไม้อยู่เหรอ เอ้ย กดผิดอัน จับผิดที่ หางเหรอ พ่นน้ำยัง ยังขอปาดเอา สลิงเกอร์หน่อย ฮู้ พ่นน้ำละพ่นน้ำละ หันหน้ามาสิ เอาหัวมา เอ้ย ไม่ได้เหรอ อ๋อ เมื่อกี้จับไม่โดนหัว โดนปัดตกเลย อีนี่ก็จะถ่ายรูปอีก สตันเลย สตันเลย เจอแสงแฟลชเข้าไป น่าจะตาเหลืองได้อีกไม่นานละ กระทืบละ ไอ้ วิ่งชนเมื่อกี้หน้าตาไม่น่ามี damage เลย ปัดหน่อย แล้วก็โขกเข้าตรงนี้แหละ อีกสักรอบหนึ่ง น่าจะได้แค่นี้แล้วแหละ อาศัยจังหวะนี้ ปัดหัวไว้ก่อน ถ้าเปิดแผลได้จะดีมาก ดีมาก น้องจิจิยักษ์ผู้ทำดีมาก โอ๊ะ กระเด็นไปโดน shock trap ที่แมววางไว้ด้วย ดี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  เป็นโอกาสที่ให้โจมตีได้อย่างเต็มที่ คอแดงละ กินเหล้าไม่ใช่นะครับ โกรธ แต่เหมือนยังเปิดแผลไม่ได้ปะ สีหน้ายังปกติอยู่ แดงกว่าปกตินิดเดียวเอง ขออนุญาตเก็บของหน่อย โอ้โอ้นั่นไง นั่นไง เอาละ เอาละ เริ่มโกรธละ เป็นไปได้อยากเปิดแผลซะหน่อย ได้ไหม นี่ไง แผลมาละ อี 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 พ่นน้ำสองแฉก ใครที่เล่นภาคนาวอยู่ก็น่าจะได้เจอกันแล้ว ท่านี้ ท่าที่หลบยากมากๆ มาทางนี้ไหม เข้าใกล้ไว้ก่อน อี เอ๊ะ มาทางนี้จริงด้วย ทางนี้ดกยาเลย เอ้ย แฟดไม่ติดแล้วเหรอ ฮี รอดละรอดละ น่าจะหมดอาหางต่อ มาอยู่ใกล้ตัวมันแล้วกินยาตรงนี้นี่แหละ สู้ไก่นี่อยากให้เลือดเหลือเยอะๆไว้เรื่อยๆเพราะน้ำมันแรงมาก อ๋อตาเหลืองแล้วเหรอ หนีเหรอ โธ่ เรียกชามอสตัวเองมาด้วยชามอสอยู่ไหนชามอส come on ไปไอ้หนู ตามไอ้ปืนฉีดน้ำนั่นไปไอ้ชามอสป่าอย่ามายุ่ง จะว่าไปเรายังไม่ได้กินบัฟนี่วะ ก็ว่าอยู่ว่าเหมือนลืมอะไรไปดกโดบหน่อยระวังขี่ชามอส มาโผล่ตรงหน้ามันเลย ยังกินบัฟไม่เสร็จเลย สู้กับชามอสแถวนั้นไปก่อนนะ โอ้ชามอสก็ได้หมดเลย โอ้ ไม่อยากเจอท่านี้ เข้าไปข้างในมัน แล้วก็ เกาะหัวให้ได้ ไม่ใช่หัว นี่หัว แล้วก็ซัดเข้าตรงนี้แหละ โอ้ยล้มเลยเรา อะไรอะหลับบอ ทำไมไอ้แถวนี้มันมีอะไรทำให้เราหลับได้ด้วยเหรอ อย่าบอกนะว่าไอ้ต้นเนี้ย ไอ้ต้นนี้ที่ถ้าเราโจมตีแล้วเราจะบินได้ หรือว่าเป็นไอ้ตัวแถวนี้ไอ้บานอสแถวนี้ก็ไม่รู้แต่น่าจะไม่ใช่ ไอ้โดนอีก อี Water Blight ด้วย เกือบ เฉียวหัวไป แล้วเดี๋ยวกินของแก้ Blight ด้วยนาเบอรี่ เพราะ Water Blight ถ้าติดทีธนูจะสู้ยากมาก เพราะมันทำให้ stamina หมดไว อี เหมือนแผลเริ่มหายแล้วปะ วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน จริงๆถ้าตัดหางได้เนี่ยจะช่วยได้มากแต่ธนูมันตัดหางยากเกินไป มันต้องใช้ไอ้นั่นน่ะ Dragon Piercer ช่วย กระดกยาเป็นว่าเลยเพราะตัวนี้มันโจมตีแรงอ่ะปล่อยให้ตัวเองเลือดเหลือน้อยไม่ได้ เอ้ย เจ็บ อะไรอีก ทำอะไรอีก อี เอ้ย โดนอีกเหรอนึกว่ารอดสตันอีก ผ่านหัวไปผ่านหัว โอ้เกือบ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  อี เพิ่งแก้ไบรท์ไปเอง แม็กโพชั่น อี อุ้ยดีที่กินยาไปก่อนไม่งั้นนอนแมวไปละ อ๋อ ทนอะไรจังหวะเกาะพอดี ไอ้ กดตบแล้วอะแต่ตบไม่ไป ไม่งั้นถ้าตบแล้วอะถ้าตบได้อะมันจะหยุดโจมตี ตรงอย่างนี้ เข้ากำแพงไป แล้วก็มาให้เปิดแผล อ๋อกล้องเหวี่ยงกล้องเหวี่ยง เปิดแผลให้ทั้งตัวเลย หลังด้วย อีติดไบรท์อีกทีตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อ้าวหนีอีก รอบนี้แทบโจมตีไม่ได้เลย ชามอสเราอยู่ไหนใช่ตัวนี้ปะ ไม่ใช่นี่ชามอสป่ะ ขึ้นขี่หลังไม่ได้ ชามอสเรามาละ ผ้าคลุมมายัง หรือว่าใส่ไม่ได้เพราะว่าขี่หลังอยู่ ยังไม่มา ขออนุญาตปัก เอ้ย อี อ๋อโอเคไม่พ้นแยก เฮ้ย โอเคไม่พ้นแยก เสียวมันพ่นแยกอะเวลามันพ่นออกมาเป็นสองแฉกอะหลบยาก โอ้ช็อคแท็บสวยมากแมว ติดกับดักแล้วได้โจมตีจริงๆจังๆสักที โอ้ใส่ผ้าคลุมหน่อย แล้วก็เนาเบอร์รี่ แล้วก็ เดี๋ยวกินเนาเบอร์รี่ไปเองจะเอาไอ้นี่หาไม่เจอ ผมตั้ง shortcut ไว้ปะเนี่ย แฟลตพอตตั้งไว้ตรงนี้ แล้วก็เนาเบอร์รี่ด้วย เอ้ย แต่ตายยังเหลือแต่ตรงนี้โขกผนังยากอะ อี โอ้ เอ้ยนึกว่าสูงเหนือหัวเราไปแล้วโดนอีก อ้าย ไม่มีใครสอนเราว่าอย่าโจมตีเวลาคนอื่นเขากินยาอยู่ เอ้ยไม่ได้เหรอ เออ ต้องแฟลตละ stamina หมดอีก เอ้ยเนี่ย หน้าตามันเหมือนคืออยู่บนเลยหัวเราไปแล้วอะแต่ว่า กลายเป็นว่าโดน First Aid Med ก็หมดไปแล้ว ไอ จะพ่นน้ำก็บอกกันก่อน อ๋อจิจิยาคุมาช่วยเราแล้วอ้าวแต่ว่า นาเบอรี่จะหมดแล้วเนี่ย เออล้มไป Piercing Pod หน่อย ได้ไหมฝั่งนั้น ได้อยู่ ถึงไหม ไม่ถึง จริงๆเมื่อกี้หน้าตาถึงมากเลยแต่ไม่รู้ พอมันแบบเกือบถึงเงี้ยส่วนมันจะทำท่าฉลับแล้วก็ไม่โดน damage ครับ ไปเฉยๆซะอย่างนั้น หนี หนีไปไหน ลงไปข้างล่างเหรอ อย่างน้อยถ้ามันหนีกลับไปเติมของหน่อยดีกว่า นาวเบอรี่จะหมดเกลี้ยงเลย โอ้มาต้อนรับถึงหน้าบ้าน เอ้ย แทนเมื่อกี้ที่ไม่ยอมเข้าผนัง โอ้ shock trap อยากให้วางนั่นน่ะมันหลุดแล้ว <laughs> คือถ้ามันติด trap เดิมๆอันนี้ shock trap น่าจะรอบที่3แล้วมั้งถ้ามันติด trap เดิมๆไปเรื่อยๆมันจะ ติดสั้นลงเรื่อยๆแล้วเมื่อกี้มันล้มอยู่ไงแมววางจังหวะดีไปหน่อย ดีที่แปลว่าไม่ดี อี หลบไม่ได้ไอ้แบบเมื่อกี้ ต้องหลบยังไงวะ นอเบอรี่ด้วย เนื้อด้วย โอเค ทำอะไรอีกไอ้ เกาะมันได้ไหมไม่ได้หลบเข้าใต้ตัวเลย เอ้ยโดนอีก ไอเนี่ยหลบยากก็เลยเกลียดแล้วมันแรงด้วยไง ที่ตรงนี้ก็แคบด้วย ไปกัดอะไรกันตรงนู้น แวะมาฟื้นพลังนี่หน่อย แฟดได้อยู่ มา กัดมัน ชามอสกัดมัน เอา ตาบอดอยู่ก็ยัง แต่จะบอกว่าอย่าไปยืนตรงหน้ามันก็ไม่มีที่ยืนที่มันแคบ เอ้ย กระเพกแล้วเหรอ พ่นน้ำตรงนั้นไปเลย อย่าเอาหัวจุ่มผนังสิ ให้เอาหัวโขก ปีกเป็นแผลละ ซัดได้ เพราะหัวเหมือนจะแตกไปแล้วปะ ไม่จงไม่จับมันแล้ว ฆ่าเท่านั้น หนีไปนอนไหนเนี่ย นี่คือดมรออะไรครับพี่ ทักทายเพื่อนเหรอ หรือว่าอ๋อเดี๋ยวมันมาลงตรงนี้แน่เลย ที่นอนอยู่นี่ งั้นเดี๋ยวเราหลบหน่อย รอให้มันหลับ เตรียมตัวตรงนี้ก่อน เพลงเงียบละ หลับละ โดนแน่ น่าจะได้นะ วางระเบิดไว้ตรงนี้ เอ้ย ไม่โดนหัว อ๋อ ล้มก่อน โธ่ งั้นก็ช่างมันละ ว่าจะจุดระเบิดเอง ไม่รู้ใครไปจุด ช่างมันละ ตอนแรกว่าจะจับมันโขกเข้าตรงผนังที่มีระเบิด แต่เกาะไม่โดนหัว มันเกาะยากอะคอมันสั้นน่ะ เอ้ยแล้วตรงนี้ก็มีขั้นบันไดนิดนึงโจมตียากเหลือเกิน เนี่ยสไลด์นิดนึงก็หล่นละ ช่วยเห็นใจอาวุธที่ต้องวิ่งด้วย Water Blight เอ้ยแฟลชไม่โดนเหรอ หรืออาจจะโดนแต่ว่าทนแฟลชไปแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้แถวนี้เห็น แมลงวิเศษ ทำให้ stamina ลดน้อยลงกว่าปกติ เอ้ย ยังอุตส่าห์โดนอีก อีกทีเดียวแท้ๆ
これで任務は完了よ。
โอเค
やっぱりレイギエナの時と同じ異変なのかしら。
เท่านี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อย แล้วก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ของเลเกียนาด้วยเนอะ
ご苦労だったな。
เยี่ยมมากสำหรับการสำรวจซับสปีชีส์ แล้วก็คราวนี้ก็ถึงตาเราที่จะตรวจสอบเรื่องต่างๆที่เราไปเจอมาบ้างแล้ว
感謝する。
แล้วก็ตอนนี้การสำรวจตรงนี้ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว ต้องขอบคุณเธอมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะนั่งเฉยๆได้ ได้ข้อความมาจากเซเลียนา ก็คือเมืองที่เมืองหิมะนั่นเอง ว่าตอนนี้ได้เห็นบาริออตที่ฮอลฟรอสต์รีชนะครับ แล้วก็แปลว่าเราก็ต้องไป ที่นู่นนั่นเอง ครั้งหน้าก็จะกลับไปที่
役に立てたようでよかったわ。
เซเลียนานะครับ
それじゃセリエナに行きましょう。
เท่านี้ก็รู้สึกว่าภารกิจของเรากับ เนี่ยอาเจ๊คนนี้น่าจะ หมดแล้วหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด เพราะเดี๋ยวพอเรากลับไปที่เซเลียนาก็จะได้กลับไปเจอกับคู่หูเราแล้วเนอะ ตอนนั้นก็จะได้กลับมาเจอคู่หูตามปกตินะครับ ก็เดี๋ยวต้องล่ำลากับอาเจนี่แล้ว อันนั้นก็ไว้กันคราวหน้านะครับ คราวหน้าก็จะกลับไปที่เซเลียนาแล้วก็ไปตรวจสอบ ซึ่งก็เดาว่าสุดท้ายก็คงจะกลายเป็นการปราบบาริออต เหมือนที่เราปราบหลายๆตัวมาก่อนหน้านี้นั่นเองครับผม ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ